มาเลยมาเลย สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีอีกหนึ่งคลิปครับภูมิใจเสนอครับรถมาสด้า นะครับ สีขาว นะครับกำลังออกมาพี่น้องครับ ขออนุญาตรีวิวให้พี่น้องดูคลิปนี้นะครับ เป็นมาสด้าน่ารักนะครับมาสด้า2นะครับพี่น้องมาฮอดแล้วนะครับ สีขาวๆใหม่ๆงามๆเลยสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับจานเอ๋นะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปโทรมาถามเพิ่นเลยพี่น้องนะครับรถคันนี้ เอาสิเอาราคาก่อนเลยเอาคลิปเลย
เอาราคาดิ
ราคาก่อนเลยคันนี้
148,000
148,000รถปี
2011
2011
ครับแต่ยังบ่เก่า เป็นตัวมาด้า2
ครับ
ครับ
140,000กว่า
ครับ140,000กว่า
140,000กว่า
แม่น
เอาบาทนี่สิพามาเบิ่งรถบัดนี้เลขไม่ทอใดนะครับรถปี 2011นะครับเลขไม่ทอใดมาเบิ่ง
ครับ เลขไม่ตัวนี้ 160,000ครับบ่หลาย
เลขไม่160,000นี่พี่น้องครับนี่
160,000 ครับ
กุญแจโอ้กุญแจจาก
เลขไม่ตัว กุญแจพับได้กุญแจจากศูนย์เลย
อันนี้เลยตัวนี้โอ้กุญแจจากศูนย์เลย
ครับ
160,000ครับพี่น้องครับเลื่อนไม่ คันนี้ราคาอยู่140,000กว่าพี่น้องนะครับเอาสำหรับผู้ใดอยากได้รถเป็นแบบ ทรงสปอร์ตทรงมินิทรง แบบ อะไรล่ะทรงแบบกระทัดรัด
อันนี้
เนี่ย
เขาจะอยู่ในกลุ่มของซิตี้คาร์
อ๋อ
รถใส่ในเมือง ที่ประหยัด
รถใส่ในเมือง
แล้วก็ออกนอกเมืองในวันหนึ่งเครื่อง1,500
เครื่อง1,500 โอ้ยประหยัดตัวนี้เครื่อง 1,500 แล่นดี
น้ำมันอีโคคาร์ ประหยัด1,500แล้วก็แล่นดี ตั้งจังหวัดสบาย
แมสด้า 2 ราคา 140,000กว่าๆพี่น้อง
ครับ ข้างหลังก็กว้าง
นี่ครับมองไว้สัมภาระ
สัมภาระ
นะครับ
อุปกรณ์ยางอะไรยังครบคือเก่าครับ
เอา
สวย
นี่ครับพี่น้องโอ้
บ่มีสนงสนิม
ยางอะไรแน่นๆเลยตัวนี้เต็มๆเลย มีอุปกรณ์ให้เบิด
ครบสะอาด
แม่ลงแม่แรง นี่นะครับ
ครับ ซอกเสือกเดิมคือเก่า
กึกๆเลย น็อตเนิร์ดยังบ่ทันขยับ
บ่สวย
สวยดีนะครับ โอ้ นี่ก็งามไปอีกขั้นหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ นะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่น้องครับโทรมาถามได้เลยครับราคา140,000ครับมาสด้า 2ได้เบาะหนัง
สีได้เบาะหนัง รักษาไง
เอา
บ่ต้องย่านฝุ่น
นี่ครับพี่น้องเบาะหนังครับรักษาง่ายครับไม่ใช่เบาะพรม นะครับแล้วแต่ละคนครับบางคนก็มักหนังบางคนก็มักพรมแต่ว่านี่คือเป็นเบาะหนังนะพี่น้องเด้อ
บ่นั่งสิไปได้ไงครับ
นะครับ ว้าทางขางไหม
ซอกเสือกเดิมมาเบิ่งมัดตัวนี้ยังเดิมอยู่บ่
เออ
ยัง ครับ
ซอกเซิร์กเดิม
น็อตประตูบ่เคยขยับครับ
แมน
นี่
นี่เนาะ
คือเราบ่เคยรถบ่เคยชน บ่เคยได้แกะเฮ็ด
เนี่ย
ครับ
สังเกตง่ายๆเนาะขันแกะออกมันสิขากรถออก
สังเกตง่ายๆมันสิมีห้อยขันรถละห้อยประแจครับ
แมน เบิ่งตั้งหน้า
ข้างในก็คือกัน
คือกันนะครับพี่น้องเดิมๆนี่นะครับผมสวยงามนะครับงามทุกจุดเลย
เดิมดีครับ
นะครับเอาเบิ่งภายในเดี๋ยวนั่งก่อนบัด
ความสดสวย
โอ้ คือสะอาดสะอ้านดีแต่รถคันนี้หอมหุยๆไหมเข้ามาไหม นี่ครับ โอ้งามงามงาม
บีบแต่ฟังนี่แต่มาด้าม่วนหวนเด้อ
ป๊าดแต่สิ่งตัวนี้
มาด้าบ่มาด้าเขาจะเสียงแต่คือเบนเลย
โอ้แต่มากับโรงงานเลยมั้นี่
มากับโรงงานมาด้าเสียงนี่
โอ้แต่โรงงานเลยพี่น้องนี่ เนี่ยครับ
เสียงแต่เบนเลยมาด้า
แต่เสียงเบียนเลย เกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้
โอ้เกียร์กับบ่กีดเนาะมองอันนี้เกียร์กับบ่กีดไหม
แมนกว้างขวางดี
อันนี้ก็เ
วางตำแหน่งไหนมาดี
ป็นหัวเกียร์ที่แบบว่าผีวางไว้เทิงผีมองนี่ครับไว้ของไว้ยังไงนะครับพี่น้อง โอ้
เครื่องเล่นซีดี้
หนาจองามไหม
ครับงาม
นี่มองนี่ไหมมันเฮ็ดแบบโอ้งามดีมันดาสอง นะครับภายใน นะครับพวงมาลัยยังนิ่งๆเลย
แน่นๆ
โอ้ยรถปี
บ่บวม
ใหม่ๆอยู่เนาะ
ปี11ก็ถือว่าบ่เก่าหลาย
บ่เก่าได้2011ราคา140,000นี่โอ้ยพอซื้อพี่น้องเอ้ยนะครับ สีขาวนวลงามดีนะครับเบาะหนังทุกจุดเลย
แม็กใหม่ยางใหม่
ป๊อดนี
แม็กเหลี่ยมงงๆเลย
่ จุดขายบัตรนี่จุดขายพี่น้องเอ้ย
แม็กเหลี่ยมงงๆยางก็เต็ม ครับยางบิดโตนยางดี
แม็กเต็มซีล้อเลย
แม่น
นี่ครับมองจุดขายเพิ่นได้นี่
ได้ยางบิดโตนพร้อม
ยางบิสโตนนะครับหน้ายางเต็มเปียบเลย
ยางบิดโตน
นะครับนี่ โอ้คากเว้ยคันนี่ เข้าท่าแต่ว่า
ห้องเครื่อง
ป้ายขอนแก่นพร้อม นะครับ โอ้งามงามงามคันนี่
ก็มีเลยสียอดนิยมสีขาว เรียกสียอดนิยม
นะครับพี่น้องครับสีขาวสีนวลดีนะครับรถก็งามๆเบิ้งเครื่องครับพี่น้องบัดนี้
ใสปิ้ง
ป๊าดเถอะ เครื่อง1,500 แน่นเปี้ยเลย
ยังปัญหา
เตรียมหนารถพอดีเลยพี่น้องเอ้ย
มอกอยู่ครบ
มอกนะครับ
ครับ เพจเพิดนี่ยังครบหมด
มอกครบนะครับ
ครับ ครับรถบ่เคยแกะ
นะครับอันนี้ยังเตี้ยมสีอยู่เลยนะครับโรงงานนะครับนี่
แมนแมนแมนอันนี้คือมาจากโรงงานเขา
ยังเตี้ยมหัวน็อตหมดเลยนะครับ ดูนะครับนี่
มาจุดจากโรงงาน
จุดมาร์กจากโรงงานหมดเลยนะครับ
ครบหมดครับ
หัวน็อตบ่เคยขยับเลยเพราะว่ารถบ่เคยได้แกะได้ยังรถบ่ได้ส้นได้ต่ำมานะ
แมน แผงกันก้นหอนยังงามเลยแน่นปิ๊ก
นี่แผงกันก้นหอมก็ยังดี
บางขั้นผูแล้ว
<laughs>
อันนี้ยังแน่นอยู่
ถือว่าสภาพ ตีให้เลยครับ 90% สำหรับรถมือสอง สภาพนี่หายาก
แบตเตอรี่ก็ไม่
แบตเตอรี่ก็หน่วยใหม่เลย
เบรก ABS
นั่นนะ
ตัวนี้คือได้เบรก ABS พร้อม
เบรก SBS นะครับระบบเบรก
ครับ ABS
นี่นะครับ โอ้สมบูรณ์เนาะคันนี้เนาะสมบูรณ์140,000กว่าๆเนี่ยถือว่าสำหรับท่านที่เอาไปไว้ใช้งานเพราะว่าสิเป็นข้าราชการหรือว่าสิเป็นบุคคลทั่วไปแม่บ้านแม่เรือนหรือว่าวัยรุ่นหนุ่มสาว
แม่นวัยรุ่นนักศึกษาหรือว่าทำงานใหม่มันสิประหยัดน้ำมัน
แม่น
ประหยัดค่าใช้จ่ายเขาลงไปหลาย
วัยรุ่นหนุ่มสาวนี่พอใส่รถแนวนี่เพราะว่า
ดีก็ขี่มอเตอร์ไซค์
ว้ายแปดเทื่อไปแล้วมอไซค์ซุมื้อนี่แสนกว่าเด้
น้ำมันมันโดน แสนกว่าซ้ำกัน
ซ้ำกัน
บัดนี้ฝนตกก็เปียก
อันนี้มีให้คลาดมียังมีโกคาดมียังก็กันอีกเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆน่ะแม่บุ้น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 เนี่ยโอ้ยเอาจังสิ
ทั้งฮ้อนแดดทั้งตากฝน
โอ้ยจังสี่ดีกว่าไปได้ทั่วประเทศ
ขี่ได้หลายคนพอ
แล้วก็ขี่ได้ไปหลายคนเป็นกลุ่มเป็นกวนไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ไปเที่ยวทะเลไปยังยังสิได้เลย เนี่ยโอ้นะครับ แต่ว่าดาวกะเริ่มต้นที่
18,000 บาท
18,000 บาทนะครับถ้า
ดาวก็อยู่กับผลเครดิตเท่านั้น
เนาะ
ครับ
ถ้าเครดิตดีเราก็โอเคผ่านง่าย
แต่ถ้าขึ้นสดมาฮอดล้านกันลดให้เต็มที่ไปเลย
ลดไปเลย
ครับ
กันมีเงินสดถือมา
เดี๋ยวมาคุยกัน
จะมาคุยกัน
ครับ หรือว่าโทรมา
เงินขาดหรือ
มัดจำมากครับไปส่งฮอดบ้านได้
แมน
หลายเจ้าแล้วครับที่มาแบบบ่ว่าเบิ่งรถเพิ่นเสียใจเฮา
บางครั้งบางท่านบอกว่าอยู่ไกลอยู่แถวภาคกลาง ไปอันรับรถเองไม่ได้มาส่งได้ไหมบางท่านเพิ่นถามโทรมาคุยเลยครับพี่น้องเราไปส่งได้ทุกที่ทั่วประเทศ
ได้ สบาย ทั่วประเทศแค่ว่างมัดจำมาเฮาไปส่งเลย
ทั่วประเทศ ครับผม
ครับ
อันนี้คือหน้าเต็นท์เรามีจริงนะครับ หน้าเพจหน้า อันนี้เรามีจริงนะครับ ที่เพจ87บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์
แม่นครับ
นะครับ
เจ็ดล้าน
ส่วนจานลอยไทยให้ก็คือ YouTube ช่องจานลอยนะครับ พี่น้องมาโฆษณาให้หมู่พวกกันพอง่ายคือมาเฮ็ดคลิปนี่แหละนะครับโปรโมทซอยกันตัวว่างงานได้ช่วงนี้
ช่วงว่าง
<laughs> บ่ได้ไปล่ำก็เลยมาถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งเทื่อพี่น้องอยากได้รถมือสองรถสภาพเยี่ยมสภาพแจ๋วนะครับ เอาไปใส่งานตัวเนาะเอาขั้นนี้ก็ฝากอีกหนึ่งขั้นครับพี่น้องครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนั่นละนะครับ ราคา140,000นิดๆขันถือเงินสดมาคุยกันอีกเรื่องหนึ่ง
แม่นครับยกสดรถหลาย
นั่น ครับ แต่ว่าคันอยากดาวก็มาปรึกษาเบิ้ง
ครับ
นะครับ หรือว่าจะโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้ วางมัดจำกันไว้ก่อนก็ดี
ครับ add ไลน์กับเบอร์โทรเลยครับ
นะครับ add ไลน์เบอร์โทรเลย
เบอร์โทรให้เลย
add ไลน์เบอร์โทรที่จัดลอยลงไว้ใต้คลิปนะพี่น้องเด้อ
เด้งกันเลยล่ะ
นะครับนั่นละเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนั่นละพี่น้องว้าโตรถก็ยังบ่หลายคันดอกพี่น้องสิเบิดแล้วล่ะเนี่ยรถไก่สิเบิดแล้วเหลืออีกบ่กี่คันละ
เดี๋ยวเอาของมาใหม่
เดี๋ยวจังไปหามาใหม่ แต่ว่าคันนี่จัดลอยมักอยู่เดี๋ยวจังสิรีวิวอีกนะครับคันขาวนี่
แม่น กันขาวกันขาว
เดี๋ยวสิรีวิวด้วยครับเด้อกับคันดำนี่คันดำกับมาด้า 2ตัวท็อปคือกัน
มาด้าสอง
แต่ว่าคันขาวเนี่ยโอ้ข่อยมักเลย
รีวิวอันนี้สำหรับวัยรุ่นเดี๋ยวรีวิว
แต่ว่าเด็กน้อยผู้สาวแนวเนี่ยแต่ว่าจังสีผู้ชายเนี่ย
แม่บ้าน ผู้ชาย
ผู้ชายเนี่ย
ผู้ชายอะไรผู้สาว
แต่ผู้หญิงก็ได้คือกันลองปิดประตูเขาเบิ่งดู
สำหรับคนที่
เบิ่งหุ่นมันดู เห็นบ่นั่นเห็นบ่หุ่นมันพี่น้องล้อแม็กเต็มเลยพี่น้อง ล้อแม็กงามๆเลยครับสำหรับวัยรุ่นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีเนาะ
ไม่ค้าไม่ขายก็ดี
เออ
ขายเสียพงเสียพายเนี่ยไปหลังรถบ่ต้องขนลง
แมนแมนแมน
ครับไปฮอดตลาดก็เอาออกมาเลย
เนาะ
นั่นก็ขึ้นหลังรถไปบ่ต้องขนลงบ่ต้อง
สำหรับแม่ค้าเศร้าขาย
เอ้ยสบาย
เนี่ยเห็นบ่ นี่ครับหุ่นงามๆเลยครับพี่น้องครับ ถ่ายไปมุมกว้างก่อนพี่น้องนี่หุ่นงามๆเลยครับ เนี่ย โอ้อย่างงามเลยครับนี่ เอาโอเคคลิปนี้ก็สิขออนุญาตเอาซ้ำนี่พี่น้องครับเดี๋ยวจังไหนจังติดต่อมานะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปโทรมาหาคุณเอได้เลยนะครับพี่น้องพี่น้องจะเบิ่งขั้นไหนก็บอกครับเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งนะครับเทอละขั้นเทอละขั้นรถก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะเดี๋ยวเพิ่นสิได้ไปเอารถมาอีกอยู่นะครับพี่น้องฝากเลยครับเด้อ87บุลเลอร์คาร์เซ็นเตอร์บ้านต้นพระยืนขอนแก่นนะครับบ้านดงกลางนี่มองดูในบ้านดงกลางบ้านต้นบ้านดงกลางอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นอ่ะโอเคครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ